สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นการเชื่อมโยงระหว่างโหราศาสตร์ไทยกับวิปัสสนาญาณค่ะ
ครับสองเรื่องนี้ดูเหมือนจะคนละทางกันเลย แต่ว่าเรามีข้อมูลจากการพูดคุยกันจริง ๆ นะครับ ระหว่างคุณเผื่อนแก้วสีปลาด กับหลวงพ่อแดงพระนักปฏิบัติวิปัสสนาชื่อดังเลย
ใช่ค่ะ หลวงพ่อแดงหรือท่านธรรมโชโตภิกขุวัดเชิงเขาบุโดเนี่ย ท่านเป็นที่เคารพมากเรื่องการปฏิบัติ ถือสันโดษแล้วก็เอ่อหลายคนเชื่อว่าท่านมีญาณหยั่งรู้ด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งญาณหยั่งรู้นี่ก็เชื่อกันว่าเป็นผลจากการปฏิบัติสมาธิขั้นสูงนะครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือบันทึกบทสนทนา โหราศาสตร์และวิปัสสนาญาณนี่แหละครับ
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจดูว่า มุมมองของพระนักปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย ท่านมองศาสตร์ทำนายอย่างโหราศาสตร์ เทียบกับการปฏิบัติเพื่อเข้าใจสัจธรรมยังไงกันแน่
ครับผม
เอาละค่ะ เรื่องมันเริ่มตอนที่หลวงพ่อแดงท่านปรารภเรื่องจะสร้างโบสถ์หาปัจจัยสร้างโบสถ์นี่แหละค่ะ
อืม
แล้วท่านก็หันมาถามคุณเผื่อน
อ่า ถามเรื่องโหราศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ ถามว่า เอ๊ะ หลักโหราศาสตร์เนี่ย มันใช้อะไรวัดว่าชีวิตคนจะดีหรือร้ายอะไรทำนองนั้นนะคะ
คุณเผื่อนท่านก็อธิบายหลักเบื้องต้นไปนะครับ คือโหราศาสตร์เนี่ยพื้นฐานสำคัญอันหนึ่งก็คือฤกษ์ยามหรือเวลาเกิด
เวลาเกิดนะคะ
ครับ ถ้าเวลาดีชีวิตก็มักจะราบรื่นหน่อย แต่ถ้าเวลาไม่ค่อยดีก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น
อ๋อ ยังมีปัจจัยอื่นอีก
ใช่ครับ ต้องดูพวกดาวเคราะห์ต่างๆ ด้วย ว่าณเวลาที่ว่าเกิดเนี่ย ดาวต่างๆ มันอยู่ตรงไหนในจักรราศี ส่งผลยังไงบ้าง
แล้วคุณเผื่อนก็ยกตัวอย่างจริงเลย คือดวงชะตาของหลวงพ่อแดงเอง อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ท่านก็ชี้ให้ดูตามหลักโหราศาสตร์เลยนะครับ อย่างดาวอาทิตย์เนี่ย ซึ่งปกติจะแทนเรื่องยศศักดิ์ความทะเยอทะยานทางโลกอะไรแบบนั้น
ค่ะ
ในดวงของหลวงพ่อแดงเนี่ย มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เอ่อเรียกว่าอ่อนกำลังลง เป็นราศีธาตุน้ำก็เหมือนไฟมันแรงน้อยลง ความทะเยอทะยานทางโลกก็น้อยตาม
อืม แล้วมีดาวอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อย่างดาวศุกร์ที่ปกติจะแทนเรื่องกิเลส ความอยากต่างๆ ในทางโลก
พวกกามคุณอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ดาวศุกร์ในดวงท่านก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งเสริมอีก คือเป็นวินาศกับลัคนาและอาทิตย์ ก็ยิ่งทำให้ความสนใจทางโลกของท่านเบาบางลงไปอีก
โห ฟังดูตรงนะคะ
แต่ในทางกลับกันนะครับ ดาวพฤหัสดี ซึ่งแทนเรื่องปัญญา สติ ธรรมะ
ค่ะ ดาวครูบาอาจารย์
ครับ ดาวนี้กลับอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งมาก เป็นเกษตรเลย แล้วก็อยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเป้าหมายชีวิต การดำรงตนที่เรียกว่าเรือนกระดุมผะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยสะท้อนชัดเจนว่า เออ เส้นทางชีวิตท่านมุ่งไปทางธรรมจริง ๆ อันนี้คือที่คุณเผื่อนอ้างจากดวงดาวนะครับ
ฟังดูเป็นการตีความที่สอดคล้องกับชีวิตจริงของท่านมาก ๆ เลยนะคะ แต่หลวงพ่อแดงท่านเอ่อท่านก็ถามต่ออีกใช่ไหมคะ ไม่ได้หยุดแค่นั้น
ใช่ครับ ท่านถามลึกลงไปอีกว่า แล้วโหราศาสตร์เนี่ยมันมองเรื่องกรรมหรือผลการกระทำในอดีต ปัจจุบันยังไง มันเชื่อมกันไหม
อืม ประเด็นสำคัญเลยค่ะ
ตรงนี้คุณเผื่อนก็อ้างถึงตำราโหราเก่าๆเหมือนกันนะครับ ว่ามีพูดถึงเรื่องภพภูมิ การเกิดตามบุญกรรมอะไรพวกนี้ แต่ท่านก็ยอมรับตรง
ค่ะว่ายังไงคะ
ๆ ว่าท่านเองก็ไม่ได้ศึกษาลงลึกในส่วนนี้เท่าไหร่ แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ยากนะครับ
อืม ก็จริงนะคะ เรื่องกรรมนี่พิสูจน์ยากจริง ๆ แล้วพอคุณเผื่อนตอบแบบนี้ หลวงพ่อท่านว่ายังไงคะ นี่คือจุดสำคัญเลย
ใช่ครับ จุดไคลแม็กซ์เลย หลังจากฟังทั้งหมดเนี่ย หลวงพ่อแดงท่านก็ให้ความเห็นที่เอ่อน่าสนใจมาก ท่านบอกว่าที่คุณเผื่อนอ่านดวงมาเนี่ย ใกล้ความจริงอยู่มาก
โห ท่านยอมรับเลยนะคะว่าใกล้เคียง
ครับ ท่านไม่จะปฏิเสธนะ แต่ท่านชี้ประเด็นสำคัญต่อว่า โหราศาสตร์เนี่ยมันสามารถเข้าเขาเข้าหลักกับเรื่องกรรมได้
เข้าเขาเข้าหลักยังไงคะ
คือท่านเปรียบเหมือนว่า โหราศาสตร์อาจจะพอเป็นเครื่องมือนะ ที่ช่วยบ่งบอกได้ว่าเออกรรมดีกรรมชั่วที่เคยทำไว้เนี่ยมันอาจจะส่งผลเมื่อไหร่
อ๋อ เหมือนเป็นตัวบอกไทม์ไลน์ของกรรมอะไรแบบนั้นเหรอคะ
อาจจะทำนองนั้นครับ แต่ท่านก็ย้ำว่ามีมีเงื่อนไขสำคัญมาก
เงื่อนไขอะไรเหรอคะ
แล้วก็ยึดมั่นในศีลธรรม ความดีงาม
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ความรู้นี้ทำความเข้าใจผลกรรมของตัวเอง หรือของคนอื่น เพื่อนำไปสู่ความสงบใจได้ หรืออาจจะช่วยเตือนสติคนอื่นได้บ้าง
แต่ถ้า
แต่ถ้าใจยังโลภอยู่ ยังอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดัง ท่านว่าก็อาจจะเอาความรู้นี้ไปใช้ในทางที่ผิด ไปหาประโยชน์ใส่ตัว ซึ่งมันก็จะไม่นำไปสู่ความสงบที่แท้จริงเลย
เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นเรื่องคุณธรรมนี้เองเป็นหัวใจสำคัญมากๆ คือท่านไม่ได้มองว่าโหราศาสตร์แม่นไม่แม่น แต่ท่านมองว่าคนใช้ใช้เพื่ออะไร มีศีลธรรมกำกับหรือเปล่า
ถูกต้องครับ คือเปลี่ยนโฟกัสจากการแค่อยากรู้อนาคต ไปสู่การเข้าใจปัจจุบัน เข้าใจผลของการกระทำหรือกรรม ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักวิปัสสนาเป๊ะเลย ที่เน้นการรู้เท่าทันจิตใจตัวเอง
จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็โยงไปถึงเรื่องญาณหยั่งรู้ของหลวงพ่อด้วยใช่ไหมคะ ที่คุณเผื่อนเล่าเสริมไว้
ใช่ครับ เรื่องที่ท่านบอกล่วงหน้าเกี่ยวกับการมรณภาพของท่านเอง
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คุณเผื่อนเล่าว่าเหมือนหลวงพ่อเคยเปรยๆไว้ก่อนว่าพรรษาหน้าอาตมาครบกำหนดกลับที่เดิม อะไรทำนองนี้ แล้วพอใกล้ๆวันที่ท่านจะมรณภาพจริงๆ สักสองวัน ท่านก็บอกคุณเผื่อนอีกว่า อีกสองวัน หลวงพ่อต้องกลับแล้วโยม
โห แล้วก็เป็นจริงตามนั้น
ครับ ท่านมรณภาพวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบสอง ตรงตามที่ท่านบอกไว้เลย
ฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะคะ การหยั่งรู้ได้ถึงขนาดนั้น มันก็คงสะท้อนสภาวะจิตที่เกิดจากการปฏิบัติของท่านจริงๆ
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ จากบทสนทนานี้ สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ พระนักปฏิบัติวิปัสสนาระดับสูงอย่างหลวงพ่อแดงเนี่ย ท่านไม่ได้ปฏิเสธโหราศาสตร์ไปซะทั้งหมด แต่กลับมองว่า เออมันเข้าๆกับหลักกรรมได้นะ ถ้าใช้ด้วยใจที่บริสุทธิ์มีศีลธรรมกำกับ
ครับ เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมาก ระหว่างสองศาสตร์ที่คนมักจะมองว่าอยู่คนละขั้วกันเลย
คำสอนสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ คุณค่าจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การรู้อนาคตแม่น ๆ แต่อยู่ที่การเข้าใจผลของการกระทำหรือกรรม และก็ใช้ความรู้นั้นไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ตาม อย่างมีคุณธรรม เพื่อเป้าหมายคือความสงบในใจ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนให้ลองคิดกันดูนะคะว่า การหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแบบที่หลวงพ่อแดงท่านเป็นเนี่ย มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการปฏิบัติธรรมในระดับไหนอย่างไร แล้วการที่เราอาจจะรู้แนวโน้มชีวิตจากโหราศาสตร์เนี่ย มันควรจะมีผลต่อการตัดสินใจหรือการใช้ชีวิตบนเส้นทางธรรมของเรามากน้อยแค่ไหน หรือว่าจริง ๆ แล้วไม่ควรมีผลเลย